สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรือง พืชผลนะครับ วันนี้ก็อยู่กับหน้างาน ประธานยศนะครับผมหรือประธานชานนท์นะครับ เปียะเลยนะวันนี้ ดีทุกเม็ดนะวันนี้ ทีมงาน ซูโม่จังครับผมโมโม่จัง นี่ครับอยู่กับเจ้า โคมัสุนะรุ่น7ครับผมแล้วก็คันนี้ล็อกกี้นะล็อกกี้ นี่ครับ ท่าดีๆเขาทำไม่ได้แล้วก็ต้องทำท่ายากไปก่อนครับผม ชีวิตนี้ต้องท่ายากเท่านั้น รถงามนะรถงาม นี่ข้างนอกก็จะเป็นป่าข้าวป่าภูเขาอะไรเต็มไปหมดเลยนะเราก็มาอยู่กับหน้างาน เปียะนะวันนี้ ดีทุกเม็ด วันนี้ กับทีมงาน กับเจ้าล็อกกี้นะ210นะตัวนี้ ตัว20เครื่อง 6HK นะไม่น้อยพูดเยอะนะน่าจะรู้กันแล้วแหละ ถ้าใครอยากรู้ว่าเครื่องนี้เครื่องอะไรลองย้อนกลับไปดูคลิป ก่อนๆหน้านู้นโหลดนะโหลดนิดหน่อย ไฟตันน้ำมันช็อตนะครับว่า เอ๊ะคันนี้ไปเปลี่ยนบุ้งกีกลับมาโอ้โหไปใส่บุ้งกีเล็กแล้วครับ เอาบุ้งกีใหญ่อันเดิมแหละ บุ้งกีใหญ่นะตอนนี้ 1.2 คิว บุ้งกีโกเบครับแล้วก็ต่อย่นด้วยนะต่อยืด แม่โมดนะ แล้วก็จะเอาอันนั่นนะอันนั่น อันนั่นอันไหนอันนั่นเอาอันนั่นนะเขาบอก คันนี้นะครับผมเลย แถวนี้มีรถจับเด็กนะครับผม หยอกกันไปครับในทีมงาน พร้อมตัดอินกันแล้วครับเช้าบ่ายนี้ แม่ครูเพิ่งจะเติมน้ำมันนะครับผม นี่ก็มาซื้อดินแล้วนะครับผมซื้อดินเที่ยวละ200นะ ซื้อไปทำทางแล้วก็ไปตักเอาเลนเอาอะไรของเขาออกนะ เราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจในหน้างานทำงานเขาหรอกครับ เอาละครับปล่อยตัวแล้วครับ แม่ได้ช็อตเด็ดเลยครับ ได้ช็อตเด็ดเลยครับ เฟี้ยวฟ้าวมากครับเขานะ ไปครับเจ้าล็อกกี้195นะ โอ้บังปั่น โมโมจังเอาอะไรมานี่โมอันนี้ซูโม่กลางนะครับผม เฮ้ยแม่ลงล่างนะครับ เสด็จเลยครับถ้าไปอย่างนี้นี่ แม่หัวสั่นหัวคอนกันแน่นอนครับงานนี้ เหยียบไม่ต้องฟังเสียงนะเขาว่างั้นแม่ จัดให้ตามคำข้อนะ ว่า ช่องทรัพย์ศุภชัยมาเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวลงล่างให้เลยนะ แม่เปี้ยเลยอย่างนี้ วิ่งกันประมาณ4 คันครับผมเอาเฉพาะรถแรงๆวิ่งนะ รถเฟืองมันไม่ได้แล้ว เครื่องแก่เครื่องแรงแต่เฟืองมันไม่ได้ก็จะทำยังไงเขาบอก แหมไปไม่ได้เลยมึงกูจอดติดคิว เสด็จแน่นอนครับงานนี้ บอกเลยว่าเสด็จแน่นอนครับงานเดียวนะเอาอยู่ครับ โมโมจังครับ ซูโมจังครับ นี่ วันนี้พลาดด้วยนะ ไม่ได้ใส่กางเกงขายาวมาด้วย นี่ตอนนี้ ขึ้นไม่ได้แค่กกไม้เขาบอก โลไฮ12เล็ก รถเราจอดแล้วครับผมพอแล้ว เดี๋ยวรอฝนจางๆก่อนนะ นี่มาไม่ได้ครับวิ่งไม่ไหว รถไม่แรง แรงไม่ถึงนะ ฝาท้ายไม่มีนะเจ้าโมโมจังตัวนี้ เราต้องไปหาทำเลอยู่แล้วท่านผู้ชม ร้อนนะ ร้อนขา เราต้องไปอยู่ด้านหน้าล่างนะ เนี่ยมีเก้าอี้ให้นั่งอย่างดี อัฟฟ้าอัฟฟ้าวันนี้ท้องฟ้าเนี่ยแบบแม่แจ่มใสเลยครับเนี่ย ครับ ควบคุม control โดย เฮียเต้ยนะ อาจารย์เจ๊กอยู่ที่นึงครับผม โอ้ชันนะชันเลยนะ ดูมันดึงดินมานะท่านผู้ชมโอ้โหเสด็จ ร้อนอบอ้าวมากเลยครับผม ครับในการทำงานนะครับผมแม่เป็นกำลังใจให้กับสายรถบรรทุกนะครับผม เหนื่อยมากเลยครับ ทำงาน กว่าจะได้เงินแต่ละบาทนะ สบายสบายอยู่แล้วนะครับคันนี้เป็น ZM นะ ZM น่าจะเป็น738ครับเฟือง สโลกลางและซูโม่แรงอยู่แล้วนะ แล้วยิ่งเป็นเพลาข้างใหญ่แล้วนะ ไม่มีอะไรต้องน่ากลัวครับ ถ้าเป็นช่วงล่างใหญ่แล้วนี่ ไปยังกับพายุ นี่ครับ ช้านะช้ามากเลยครับ โทมัสูนี่ตั้งแต่รุ่น10ขึ้นมาไม่มีอะไรเร็วนะครับ ช้ามาก เออ ฮอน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  นี่ครับจะได้ดูสองคันนี้ก่อนนะ คุณผู้ชม จะดูสองคันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปหน้างานต่อนะหน้าที่ดี ยังไม่ได้การ ขอด้วยเลยครับตอนนี้ อากาศอบอ้าวนะ ออกจากสวนนะผมไม่ชอบทำสวนอยู่นะแม่มันจำเจเกินไปนะมันไม่จำเจแล้วนะ ไปแล้วครับโมโมจังนะ แม่เรียบร้อยนะ ตะกี้น่าจะโลสองนะท่านผู้ชม ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้โห มิด โอ้ ดูควันนะ แม่หมด